สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในเดือนกันยายนนะคะ กับอาจารย์เดียค่ะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่านประจำเดือนกันยายนนี้ เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้สถานการณ์ด้านการเงินการลงทุนของท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนั้นสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ ได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนอยากอยู่นิ่งๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรามีความมั่นคงในขณะหนึ่งแล้วล่ะ ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ อยากจะทำอะไรแบบที่มีอยู่ให้เกิดผลก่อน ดังนั้นในช่วงนี้อาจจะมีความหนืดหรือว่ามีความเขาเรียกว่าไม่ได้เฉยชานะ แต่มีความหยุดนิ่ง เพื่อคิดวิเคราะห์พิจารณามากกว่า เดือนนี้สถานการณ์การเงินถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการงอกเงยขยับขยายอะไรสักเท่าไหร่นะ ชาวราศีตุลเดือนนี้ จึงคิดว่าจะเป็นในช่วงของคล้ายๆกับการจำศีลนะคะ แล้วก็ในที่สุดแล้วอีกไม่นาน เงินก้อนนี้ค่ะจะทำให้ท่านสามารถที่จะขยับขยายแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นหรือผลประโยชน์อื่นได้ในไม่ช้าค่ะ และหากท่านใดอยากฟังดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่กดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกเท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดดวงชะตาของท่านประจำเดือนกันยายนโดยละเอียดค่ะ